สวัสดีทั้งหนึ่งท่านค่ะ
สวัสดีทั้งหนึ่ง
ฮะสวัสดีกี่คนนะ
หนึ่งท่าน
<laughs> หนึ่งในนั้นไม่ใช่ป้าดูเหรอนี่
ติ๊กตอกกีฬาไม่ค่อยขึ้นฟีดเลย
สวัสดีทั้งหนึ่งท่าน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องอายด้วยนะคะ
สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ
สวัสดีทั้งหนึ่งท่านค่ะ
สวัสดีทั้งหนึ่งท่านค่ะ
ทำไมคนอื่นไม่
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
<laughs> ทำไม
มีของขวัญฟรีส่งให้เราได้นะคะ
ของขวัญฟรีส่งให้หนูได้นะคะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
มีของขวัญส่งให้พวกเราได้นะคะ
มีของขวัญส่งให้พวกเราได้นะคะ
สวัสดีทั้งหนึ่งท่าน
จำกัดเป็นเวลาสิบนาที อ้าว
เพลงเหรอ
ทำไมอ่ะ
เพลงเหรอ
ป้าอยู่ข้างใน เขาเห็นว่าป้าหน้าเด็ก
โอ้
สวัสดีทุกคนนะคะ
ถ้าหนึ่งท่านทำไมไม่โทรคุยกับเราล่ะลูก ถ้าหนึ่งท่านทำไมเราไม่โทรคุยกับเรา
ยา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  ไล่ตัดกัน
ไม่เดี๋ยวป้าเลือกก่อน ไม่เราต้องเรียกคนมาดู
บอยังอายน้องนะผู้สาว
ทางนู้นไง เราต้องเรียกคนมาดูเยอะ
อาย
ใช่ไหม
สวยจัง สวัสดีค่ะ
ทั้งหนึ่งท่าน
วันนี้แสดงที่
น่ะ แล้วก็ไม่มีใครดูอาอายสิถ้างั้นน่ะ
มี
<laughs> เดี๋ยว
ทำไมจะไม่มี
กดกดปิดป้าโบไปเลย กดปิดป้าโบไปเลย
มาเติมมา สวัสดีทุกคนนะคะ ทักทายกันผ่าน ติ๊กต็อก ป้าโบนภวันแล้วก็น้องอาอายสกุณาพรนะคะ สวัสดีทั้งสี่ท่านของน้องอาอายด้วยนะคะ
<laughs> กี่คนนะลูก ป้าจะเข้าไปเป็นคนที่ห้าเอาไป
สวัสดีค่ะมีของขวัญฟรีส่งให้เราได้นะคะ
ป้าจะเข้าไปดู
เสียงชัดเจนไหมคะ
เสียงชัดเจนไหมคะแม่แม่
เสียงชัดเจนไหม
มาโชว์มาคักแท้น้องอายสมบอยากอายน้องมาดับผู้สาวสมบอยากอาย
มีของขวัญฟรีส่งให้พวกเราได้นะคะ
สีขาวเป็นไอแน่
สวัสดีทั้งห้า คนของน้องอายด้วยนะคะ
จริงเหรอ ไม่ใช่มั้ง
สวัสดีทั้งเจ็ดท่านเท่ากันเลยค่ะสวัสดีทั้งเก้าท่านของป้าโบด้วยนะคะ
โอ้โห
ฝากนะคะ ฝาก ติ๊กต็อก ของน้องอาอายด้วยนะคะ มีของขวัญฟรีส่งให้พวกเราได้นะคะ ว้าว มีของขวัญฟรีส่ง ให้พวกเราได้นะคะ
โอ้ย
สวัสดีทั้งสิบเจ็ดคนนะคะ สวัสดีทั้งเจ็ดท่านด้วยนะคะ ฝาก ติ๊กตอก ของน้องอายด้วยนะคะ
อะไรกลุ่มปิดไง ไม่ใช่เราไลฟ์กลุ่มปิดเหรอวันเนี้ย
สวัสดีทุกคนค่ะเสียงชัดเจนดีไหมคะ น้องอายน่ารักมากเลย ขอบพระคุณค่ะ มีของขวัญฟรีส่งให้พวกเราได้นะคะ เดี๋ยวทำดีๆกันได้ไหมเดี๋ยวมันจะลง